คลิปนี้ ต้องเบิง ต้องเบิงเท่านั้น สำหรับคนผิวไหม้แดด ผิวแห้ง ผิวคล้ำ สีผิวบ่สม่ำเสมอ จบภายในคลิปนี้ครับ ต้องเบิง ต้องเบิงเท่านั้น ต้องเบิง สำหรับคนที่สีผิวบ่สม่ำเสมอกันครับ ผิวดำเนี่ยสบู่นี้เลยครับบาบาร่าครับผมซอยได้ครับ มีพี่อั้มเป็นแบบพรีเซนเตอร์เลยครับ ฟองไหลแห้งครับ ใส่น้ำน้อยเดียวหนึงครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตีน้อยเดียวบ่ต้องแบบบ่ต้องเปลืองสบู่บ่ต้องเปลืองหยังเลยครับ แล้วก็มาขัดใส่แขนเลยครับ ถูอย่างเดียวเลยต้องอย่ามันเจ็บครับทามันไป ถูมันไปฮุกมันไปครับ จากนั้นก็เปิดหมอลำโจดๆเต็มมันๆนะครับ บ่ซั้นก็แปรงสีฟันมาแปรงฟันถาเพื่อสุขภาพที่ดีของฟันของเราครับ ถาจักสองสามนาทีครับ อ่า แล้วก็ฮูจักหน่อยครับฮูจักหน่อยแล้วก็ล้างออกครับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้ต้องขัดออกเบาๆนะครับถูกออกเบาๆบ่ซั้นขี้ไคลออกแห้งครับ เพราะว่าสบู่ของเฮานั้นมันดีแฮงอีหลีครับผม เห็นบ่ครับแค่นี้ก็เห็นความแตกต่างแล้วครับ บ่ต้องเชื่อจนกว่าสิได้ลองครับทุกคน ราคา สี่สิบเก้า บาทโคตรคุ้มครับ คุ้มแฮงคุ้มมากครับ สบู่บาบาร่าครับผม